วันนี้น้องคิวมาทำใต้ตานะคะ น้องเคยฉีดฟิลเลอร์มาแล้ว ถ้าสมมติน้องฉีดฟิลเลอร์อะใต้ตามันก็ยังแบบมีเม็ดสีอะพี่คิว มองขึ้นบนให้พี่หน่อย เห็นปะมันก็จะมีแบบคนหลายคนที่แบบสมมติเติมฟิลเลอร์อะก็ยังมีเม็ดสีอยู่ใต้ตา แต่น้องเขาแบบนอนน้อยมากด้วย วันนี้พี่จะเริ่มฉีด วิตามินใต้ตาให้ก่อน eyebright นะคะ แล้วเดี๋ยวรอมาดูผลน้องคิวหลังทำทันทีแล้วก็ระยะยาวเนาะ เพิ่งทำเสร็จค่ะ eyebright เจ็บไหมคะพี่คิว
ชิวๆมากคุณหมอมือเบามาก
แล้วมันเจ็บไหมสรุป
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
กับฟิลเลอร์นี่เทียบได้ไหม
รู้สึกสบายกว่า
โอเค